สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจอกับครูพี่เอ็มนะคะ วันนี้พี่เอ็มจะจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆคะแต่ก่อนที่เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะเเรามาทำสมาธิกันก่อน เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ยืนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะเด็กๆทำท่าทางแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมพี่เอ็มเลยนะคะทำสมาธิก่อนนะคะ แล้วก็พี่เอ็มจะมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงด้วยเด็กๆพร้อมแล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ลมหายใจเข้า ทำท่าด้วยนะคะ ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ทำเหมือนดอกไม้ค่ะเด็กๆค่ะ ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา อีกรอบนะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้จากคลิปจาก YouTube มาแล้วนะคะ เด็กๆบางคนก็อาจจะเคยได้ยินนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทบทวนนะคะ พี่เอ็มมีเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยเด็กๆยืนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาร้องเพลงพร้อมพี่เอ็มเลยนะคะ เพลงนี้สนุกมากเลย เด็กๆทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ทำท่าด้วยนะคะ โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา ยื่นแขนมาเลยค่ะ เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำลูกคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฟอยไปเลยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับอี one two three ใครว่ายตามปลาวาฬจับกินนะสนุกไหมคะเด็กๆคะอีกรอบหนึ่งนะคะ เราเรียนภาษาอังกฤษเราต้องนับตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคะเอาอีกรอบนะคะหนึ่งสองสามโปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำลูกคลื่ นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ one two three ใครว่ายตามปลาวาฬจับกินอ่าเด็กๆว่ายทันไหมคะระวังปลาวาฬจับกินนะคะเด็กๆค่ะอ่าทีนี้เราสนุกกันแล้วนะคะกับการอ่า ออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆค่ะจากคลิปที่แล้วเนี่ยป้าปูให้อ่านตัวอะไรเอ่ยเด็กๆจำได้ไหมคะ ป้าปูให้อ่านตัว A ถึงตัว อะไรคะ อ่าถึงตัว M นะคะ ทั้งหมด สิบสาม ตัว เดี๋ยววันนี้พี่เอ็มจะทบทวน สิบสาม ตัวที่ป้าปูให้อ่านนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆอ่านทบทวนก่อนนะคะหนึ่งรอบค่ะเด็กๆคะ ดูนะคะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ A ต่อไปเลยค่ะ B เด็กๆออกเสียงตามพี่เอ็มชัดๆนะคะ C ทันไหมเอ่ย เอ๊ะตัวอะไรนะ เด็กๆช่วยนึกตามพี่เอ็มด้วยนะคะ ช่วยจำด้วยนะคะลูกขา D อ่า อีกรอบค่ะ D ต่อไปเลยนะคะ ตัวอะไรเอ่ย E อีกรอบค่ะ E ต่อไปเลยนะคะ F F ตัวต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ G อีกรอบค่ะ G อ่าตัวต่อไปนะคะ H H อ่านะคะเด็กๆค่ะอีกรอบค่ะ อีกตัวใหม่นะคะ I อีกรอบค่ะเด็กๆค่ะซ้ำอีกรอบนะคะ I ตัวต่อไปเลย J อีกรอบค่ะ J เด็กๆอ่านทันไหมเอ่ย ตามคุณครูให้ทันนะคะ สังเกตรูปร่างของตัวอักษรด้วยนะคะ K อีกรอบค่ะ K L L ต่อไปค่ะ M M อ่าทีนี้เราทบทวนนะคะ ตัว A ถึงตัว M ไปแล้ว วันนี้พี่เอ็มจะให้เด็กๆอ่านนะคะ ต่อจากตัว M เลยนะคะ ตัวเด็กๆอ่านถึงตัว M นะคะ ต่อจากตัว M ตัวอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมนะ เอ๊ตัวอะไรนะ เอ N อีกรอบนะคะ N O อ่าเด็กๆเห็นไหมว่าตัว O นี่เหมือนตัวอะไรเอ่ย เหมือนตัวอะไรคะ เหมือนตัวเลขศูนย์เลยนะคะ เด็กๆคะเหมือนไหมคะ P อีกรอบนะคะ P ตัวต่อไปเลยค่ะ Q Q เด็กๆอ่านทันไหมคะ เด็กๆอ่านพร้อมๆ พี่เอ็มเสียงดังฟังชัดนะคะ R อีกรอบค่ะ R A ตัวต่อไป S S T อีกรอบค่ะ T ตัวต่อไปเลยค่ะ U U V V W อีกรอบนะคะ W X X A สองตัวสุดท้ายแล้ว Y อีกรอบค่ะเด็กๆค่ะ Y ตัวต่อไปค่ะ Z Z อ่าเด็กๆอ่านทบทวนตัวอักษรไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าพี่เอ็มฝากผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆอ่านส่งมาให้ครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วก็พี่เอ็มเนี่ยให้ผู้ปกครองมารับสมุดการบ้านที่โรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยสอนเด็กๆทำการบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอ็มขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ